บริษัทของเราชื่อว่า STO 289 จำกัด ตั้งอยู่ที่อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษก่อตั้งโดยท่านประธานธนดิต อนันต์หฤทธิ์และท่านประธานรรินดา จินดาชาญศร ผลิตภัณฑ์พระเอกของเราคือน้ำสมุนไพรพลูคาว 90% ตราทีออร์พลัสขวดสีเขียว มีสัญลักษณ์องค์ปู่พญานาคสีทอง พลูคาวเป็นสมุนไพรที่ท่านประธานทั้งสองศรัทธาที่สุด เพราะท่านประธานหญิงรรินดาเคยป่วยเป็นเนื้องอกรังไข่ น้ำหนักลดเหลือ 39 กิโลกรัม ให้เลือดแพ้เลือด ให้ยาฆ่าเชื้อแพ้ยาฆ่าเชื้อ เนื้องอกแตกเป็นหนองทั้งหน้าท้อง ค่ามะเร็งพุ่งสูงจนหมอให้งดเนื้อสัตว์นมเนยไข่ทุกชนิด หลังผ่าตัดมีอาการเลือดออกกระปิดกระปอยจากช่องคลอด และมีกลิ่นเหม็นกลิ่นเน่า คุณหมอให้เข้ารับการผ่าตัดอีกรอบที่โรงพยาบาลศิริราช การผ่าตัดครั้งนี้ถ้าโชคดีปกติ ถ้าโชคร้ายต้องเอาถุงฉี่ไว้ข้างนอกตลอดชีวิต ท่านประธานจึงไม่อยากเข้ารับการผ่าตัด ท่านได้หาวิธีการรักษา โดยการทานสมุนไพรหลายอย่างหลายบริษัท ขวดละ 15,000 บาท ท่านก็ทานมาแล้วแต่ยังไม่ดีขึ้น ท่านรักษาตัวรวมถึงยื้อธุรกิจ จนหมดเงินไปเกือบ 2 ล้านบาท ทองคำที่เก็บมาทั้งชีวิต 20 บาท ที่ดินอีกหนึ่งแปลง หมดตัวเพราะป่วยไม่สามารถทำงานได้เป็นปีๆ เครียดจนถอดใจที่จะรักษาตัวเอง โชคดี แม่เพื่อนเป็นมะเร็งขั้วตับ ทานสมุนไพรพลูคาวแล้วดี จึงมาแนะนำให้ทาน ขวดละ 1,590 บาท ทานครั้งละ 30 ซีซี เช้าเย็น ผลปรากฏว่าขวดที่ 2 ขับเลือดออกเยอะมาก มีกลิ่นเน่ากลิ่นเหม็น ทานต่อเนื่อง 3 เดือนหมดไป 6 ขวดเลือดกระปริดกระปรอยหายสนิท กลิ่นเน่ากลิ่นเหม็นหายไปเลย ไปตรวจที่โรงพยาบาลอีกครั้ง ค่ามะเร็งกลับมาปกติ เนื้องอกยังมีอยู่ 5.4 คูณ 5.5 เซน หลังจากนั้นหมอนัดอีก 1 เดือนผลปรากฏว่าเนื้องอกขึ้นเป็น 5.5 คูณ 5.8 เซน เพราะท่านประธานหยุดทานพลูคาวและกลับมาทานเนื้อสัตว์ หมอจะส่งตัวไปผ่าตัดอีกครั้ง แต่ท่านประธานยังไม่อยากไปจึงขอหมอเลื่อน หมอบอกว่าให้เวลาไปดูแลตัวเอง 3 เดือน ถ้าเนื้องอกไม่ยุบต้องผ่า หากคนไข้ไม่ผ่าตัด หมอจะไม่รักษาเพราะคนไข้ไม่ยอมรักษา ท่านจึงได้ตัดสินใจกลับไปที่บริษัทขายตรงที่ขายพลูคาวเพื่อปรึกษาว่าพลูคาวจะช่วยให้เนื้องอกยุบได้หรือไม่ อาจารย์บอกว่าเนื้องอกแค่นี้จิบจิบ18 เซนยังไม่เหลือสักเซน 12 เซนยังยุบมาแล้ว แต่ต้องทานแบบคนเป็นมะเร็งคือ 30 ซีซี เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน ระหว่างวันกรอกใส่ขวด 100 ซีซีจิบทั้งวัน 3 เดือนต้องทานทั้งหมด 12 ขวด ใช้เงิน 15,200 บาทท่านตัดสินใจซื้อมา 12 ขวดเพราะอยากหาย ก่อนกลับอาจารย์ถามว่าออยเชื่อเรื่องเวรกรรมไหม รู้ไหมโรคมีโรคทั้งทางโลกและโรคเวรโรคกรรม ถ้าเชื่อ ยาขวดนี้อย่าวางพื้น ก่อนทานให้อธิษฐาน ขอให้หายจากโรคร้ายโรคภัยโรคเวรโรคกรรมทั้งปวงอย่างอัศจรรย์ แล้วทานให้ครบ 3 เดือน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่าหยุดทานเด็ดขาด ผลปรากฏว่าหลังจากที่เพิ่มมื้อทานและกรอกใส่ขวดจิบทั้งวัน มีอาการปวดหนักกว่าเดิม ปวดจนบางครั้งก้าวขาไม่ออก อยากเลิกทานหลายครั้ง แต่ท่านประธานอยากหายก็เลยอดทนทานจนครบ 3 เดือน ผลปรากฏว่าไปตรวจที่โรงพยาบาลอีกครั้ง เนื้องอก 5.8 เซนยุบหายโดยไม่ต้องผ่าตัด หลังจากนั้นท่านประธานจึงบอกต่อแบ่งปันสมุนไพรพลูคาวให้กับผู้ป่วยเป็นหมื่นๆคน เช่นมะเร็งตับระยะสุดท้ายยังมีชีวิตอยู่ ที่อำเภอปากช่อง มะเร็งลำไส้ระยะ 3 ที่นครปฐม มะเร็งเต้านม มะเร็งในมดลูก เบาหวานความดัน ไขมัน เกาต์รูมาตอยด์ไทรอยด์สะเก็ดเงิน ท่านประธานเคยดูแลผู้ป่วยมาเกือบทุกโรคและดีขึ้นเยอะมาก ท่านประธานท่านรอดชีวิตมาแล้วจากการทานพลูคาว 12 ขวด หมดเงินไปเกือบ 30,000 ทุกวันนี้แข็งแรงจากทานสมุนไพรพลูคาวแถมกลับมารวยกว่าเดิมด้วยการทำธุรกิจเครือข่าย จึงอยากแบ่งปันบอกต่อ เพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ชีวิตใหม่เหมือนท่าน ทั้งเรื่องสุขภาพและเงินทอง น้ำสมุนไพรพลูคาวตราทีออร์พลัสจึงได้เกิดขึ้นมาจากการคัดสรรสมุนไพรเพื่อชีวิต ทั้งหมด 16 ชนิด ประกอบด้วยพลูคาวเข้มข้น 90% เน้นในเรื่องฆ่าเชื้อเซลล์มะเร็งเสริมภูมิต้านทาน ยังมีสมุนไพรอื่นๆอีก 15 ชนิด เช่น ตังถั่งเช่า โสมเกาหลี เห็ดหลินจือ เจียวกู้หลาน ดูแลในเรื่องระบบเลือด บำรุงกำลังแก้อ่อนเพลีย เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหา เบาหวาน ความดัน ไขมัน ไมเกรน ปวดเมื่อยตึงชา ชาตามปลายมือปลายเท้าเครียดนอนไม่หลับ ส่วนตังกุยดูแลในเรื่องระบบสตรี ตกขาวหนาวในอก ปวดหน่วงปวดเสียวท้องน้อยแทงการอยู่ไฟ ประจำเดือนมาไม่ปกติ ลูทีน เราก็ใส่ด้วย ช่วยในเรื่องสายตา ต้อเนื้อต้อลมตาฝ้าตาฟาง มองภาพซ้อน ภาพเบลอ น้ำตาไหลโดยไม่ได้ร้องไห้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่ในขวดนี้ขวดเดียว ทานได้ตั้งแต่เด็ก 2 ขวบจนถึงคนชรา ผู้ป่วยติดเตียงก็ทานได้นะคะ และทานได้อย่างสบายใจ เพราะสินค้ามีอย.ทุกรายการ สิ่งที่ท่านประธานอยากมอบให้เราทุกคนคือ อยากให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง กินอิ่มนอนหลับขับถ่ายได้ เดินเหินได้จนวันสุดท้ายของชีวิต ไม่ต้องเป็นภาระของใคร ไม่ต้องเป็นภาระของลูกหลาน มีเงินทองใช้ หมดหนี้มีทรัพย์สิน ที่ STO 289 ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ